คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะก็วันนี้นะหน้าเกม Lucky Neko นะทุกคนไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะอ่าก็เพิ่งจะมาเล่นเนาะเมื่อวานค่าย pg ปิดปรับปรุงไปนะทุกคนก็เขาน่าจะเปิดช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะเพราะเห็นในกลุ่มก็เล่นกันช่วงประมาณนั้นแหละนะถ้าจำไม่ผิดก็อ่ะตั้งแต่เมื่อวานนะยังไม่ได้เล่นเลยนะนี่ก็ครั้งแรกหลังจากที่ค่ายเปิดให้เล่นเนาะอ่ะ <laughs> ก็โอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยทุกคนไป let's go อ่ามาค่ะทุกคนก็วันนี้นะทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเนาะจัดมาทุนน้อยก่อนเลยนะทุกคน หลังจากที่ pg ปิดปรับปรุงไปเนาะก็มาเทสสักนิดนึงนะว่ามันจะแข็งอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตก็ถ้า pg ปิดปรับปรุงแล้วเปิดมาก็จะโบบะมานิดนึง เอ้าไอ้เหี้ยฟรีสปินมาได้ไงวะนะ เอออามาสิบหมุนนะทุกคน ดูดิว่าจะได้เท่าไหร่นะ อือหือเขาปั้นมาช่องหนึ่งอื้อหือ เอก็ไม่ได้ช่องสองอ่ะเหลืออีกเก้าหมุน อือหือ อือหือ เก็บแต่ตัวคูณ ให้ตายเถอะร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหอ่าหกร้อย เออ นึกว่าจะเก็บแต่ตัวคูณซะแล้วนะทุกคน โอ้โห เหลืออีกสามหมุนเมื่อกี้ ได้อยู่ร้อยเจ็ดสิบห้า สุดท้าย อ่ะ จบที่เก้าร้อยสามสิบสองบาทนะทุกคน ก็ปรับเบ็ดเลยนะ ช่วงนี้ก็คือ ช่วงนี้นะ เล่นก็คือแบบว่าเล่นแบบ ถ้าสมมติว่ามันแตกเยอะนะทุกคน ถ้าเราเล่นเบ็ดแปดเนาะ ถ้ามันแตกแบบ ที่เรามองว่ามันเยอะอะ ก็คือหมกจะปรับเบ็ดขึ้นเลยนะ หรือไม่ก็ถ้ามันเข้าฟรีสปินนะ แล้วได้เยอะหรือได้น้อยก็หมกจะปรับเบ็ดเลย แต่ว่าบางทีปรับเบ็ดขึ้นไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ก็มีนะทุกคนก็เออก็งงเหมือนกันเนาะ บางทีมันก็จ่ายแค่เบ็ดเดียวนะ เคยเล่นแบบเบ็ดแปดปรับไปเบ็ดสิบสองใช่ไหม แล้วเบ็ดสิบสองยังได้นะ แต่พอขึ้นเบ็ดยี่สิบก็คือไม่ได้อะไรเลย อ่ะ อื้อหือ อื้อหือ เริ่มเงียบแล้วนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ตัวคูณก็ไม่มา ซูชิ โอ้โห ไปลงช่องหนึ่ง กิบเลย คืออะไร เมื่อกี้ยังเห็นพันหนึ่งอยู่เลยนะ โอ้โห ไอชาร์ด ไอชาร์ด <laughs> โอ้โห เงียบเก็บ บ้าบอ ไอ้เหี้ย เจ เออ ซูชิต่อ สิบไหมช่องหนึ่ง เออ วายแตก scatter อีก คิว มา เข้าปั้น เขาปั้นช่องหนึ่ง scatter เอ้ยเออ มาละเขาปั้น มา scatter ทีนี้ scatter ต้องลงแล้วแหละ <laughs> combo ก็หลายรอบ scatter ก็ยังไม่ลง อ่ะ สุดท้ายก็ไม่ลง อื้อหือแมว คูณสิบ สี่ร้อยแปดสิบ เออ ก็คือหายไปนานเงียบกริบไปเลยนะ สี่ร้อยแปดสิบ ก็ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนมันจะแข็งกว่าเดิมด้วยนะ ก็คือ จ่ายแบบ จ่ายน้อยมาก ก็คือถ้าจ่ายเยอะ ก็คือว่าวไปเลยหลายรอบ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จ่ายน้อย ซูชิ เอ้า ไม่มองหาอะไรเลยกู อ่ะ มองแต่ซูชิกับข้าวปั้นนะ มารอบนี้ขอโบบะหน่อยนะ เก็บตัวคูณไปก่อน ก็คือเก็บแต่ตัวคูณจริงๆนะ คูณยี่สิบไปแล้ว แต่ยังไม่ได้อะไรเลย อ่ะ ยี่สิบแปดบาท เออ หกร้อย เขาปั้นไปดิ เขาปั้นช่องหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหลือสองหมุน อื้อหือ อ่ะ ไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะไม่ได้แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนะทุกคนก็ จบแล้ว สองพันสี่ แปดบาท อ่ะ ก็เดี๋ยวปั่นเศษไปก่อนนะทุกคน ให้มันเหลือแบบ กลมๆนิดนึงเนาะ อ่ะ สรุปไม่ได้นะทุกคนก็ มีแค่นั้นแหละนะเศษเรา <laughs> ก็ สามพันสี่ร้อยหกบาทนะทุกคนทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะ ก็บาทหนึ่งก็ไม่ต้องไปนับมันหรอกเนาะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน อ่า สำหรับใครที่ชอบนะคะ น้องก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะ โอเค ถ้า ถ้าอะไร <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบาย ลาไปแค่นี้ก่อนดีกว่า บ๊ายบาย